ท่านรอง
อืม
แล้วก็พรีม
อืม
เขาคบกัน
อะไรคะ ไม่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 ขอโทษค่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันว่า เรื่องนี้ต้องขยาย
เออเออ
เล่าสิเล่ามาเร็วเร็ว
คือมีคนอ่ะเขาเห็นท่านรองกับพรีมที่โรงพยาบาลเดินจูงมือกันนุ่งนิ่งงุ้งงิ้งเหมือนแฟนกันเลย
แน่ใจเหรอคะหมายว่าอาจจะจำคนผิดหรือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้ค่ะเหมือนเหมือนตอนที่เห็นที่โซนอาหารตอนนั้นไงคะ <laughs> หมายว่าพวกเรารอลองถามพี่พิมพ์ก่อนดีกว่าไหมคะ อาจจะไม่จริงก็ได้
แต่ฉันว่านะ ถ้าท่านรองจะคบกับพีมจริงๆก็ไม่แปลกนะ
อืม
พีมอะทั้งสวยทั้งเก่งท่านรองจะชอบ ก็ไม่เห็นผิดเลย
จริง
โอ้
คือถ้าเป็นพีมเนี่ยนะฉันเชียร์สุดใจเลย
เออ
เนาะ
เอ้า อุตส่าห์เก็บเป็นความลับตั้งนาน นึกว่าจะไม่ดี กลับกลายเป็นดีซะงั้น
พึมพำอะไร อย่าบอกนะ นี่แกรู้มาก่อนใช่ไหม
ไม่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 รู้ไม่ไม่รู้อะไรเลยค่ะไม่ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่ไม่รู้มาก่อนเลย